สวัสดีครับเมื่อนี้เสาร์วันพฤหัสที่9นะครับพฤษภาคม 2567 นะครับ ผมยังพาพี่น้องอยู่ตลาดบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นคลิปที่2ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวดิพาเบิงเอาใกล้ๆห้อยโบ้หวัดดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
ทางใดแล้วครับบ้านนี้
นี่ตัวนี้พ่อ
โอ้ตัวนี้บ่
แม่รุ่นนี่
แม่โลนแม่โลนแม่สาวหัวโลน
แม่สาว
ขึ้นนิ่งดีเด้อ แม่สาวหัวร่นร่น
ครับ
สูงเท่าไรแล้วโบ้
อะไรวะ
สูงเท่าไรล่ะครับ
ประมาณ130บวก
130บวกหางลากดินไปเลย
ครับผม
บือลึงก็ได้
ครับ
อายุมันจักปีครับ
อายุก็สิประมาณต้นปีนี่แหละพ่อ
ส้นปีเนาะแข้งขาดีบ่มีตำนี้
ประกันพ่อประกัน
ประกันให้เลยห้อยโบประกันให้ราคาเพิ่นได้ครับ
ราคา 16,500
16,500 เนาะ
ครับผม
16,500 นะครับนี่เด้อ16,500 ครับเป็นแม่สาวนะครับเอา บ่มีตำนี้รับประกันให้เด้อห้อยโบรับประกันให้นะครับตำนี้มีเอามาคืนให้คืนเงินให้ ตัวใดครับบาทนี่
ตัวนี้พ่อนี่
โอ้ตัวนี้นะ
ตัวนี้เป็นลำปีเช้าแล้ว
โอ้เศร้าแล้ว หูกระทบเนาะ
หูยาวเลยเหรอพ่อ
หูยาวเลยบ่ เป็นหูยาวเลยเนาะนี่เนาะหูยาวเลย
ครับเป็นหูยาว
ถ้าพ่อเพิ่นสูงเนาะ
14,500 ครับ
อ๋อหูยาวหูยาวง่วหูนะครับเป็นเพิ่นที่สูง นะครับเอาสูง แต่แม่น ใส่หญ้าดีๆพี่ขึ้นมาเนี่ยบอกใหญ่ได้เนาะ
แม่นพ่อ
เอา
สายหูหนัง
สาวโกโซสาวโกโซสาวกอซอสูงได้เนี่ยเอาเนี่ยครับสูงเท่าไหร่ละโบ้บ่เนี่ย
สูงประมาณ125บวกอยู่หรอพ่อ
ที่130พุ่นละเนาะ
ครับผมประมาณนี้
ประมาณ130พุ่นละเด้อเอานี่แหละครับเพิ่นเป็น เอาง่วงหูนะครับเพิ่นสิสูงเด้อสิใหญ่ได้เพิ่นจักปีละโบ้นี่
ก็สี่สปีคือกันนี่แหละพ่อ
ส้นปีเนาะหูยาวเลยเด้อเนี่ยเด้อหูยาวเลยเอา นี่หูยาวสายหู หินดูแหละครับเอาชึบชึบ เล็บก็ดีตัวนี้เนาะ
ครับ
ราคาเพิ่นเด้อครับบัดนี้
14,500
โอ้14,500เด้อครับเด้อเพิ่นจังหน่อยอยู่
ครับผม
นะครับเอาไปใส่หญ้าไปโอนขุนดีๆขึ้นนี่ เอาเลี้ยงดีๆใหญ่สมบูรณ์นะครับเอาแม่นี่เด้อ หมดแล้วเนาะ
เมื่อไหร่ว่ายังสองตัวนี่
เอาเบอร์โทรครับ
061
061
118
118
7414
7414
ครับผม
เอาโทรมาเบอร์นี้ละ2ตัว
ครับผม
ห้อยโบ้ มื้อนี้ตัดผมรอแล้วบ่เนี่ย
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ใส่ห้อยวุฒของเฮาทางไหนมีบ่
นี่
ใส่ครับใส่
สามตัวพ่อ
ก องเรื่อยๆอยู่นี่นะ อันใดเป็นอะไรแม่ลูกบ่น่ะ
งานแม่ลูกนะครับ
ตัวนี้บ่แม่ลูกกลางๆนี่เนาะ แม่กับลูกด้วยครับเด้อนี่แม่ลูกแม่ลูก
โอ้ยจะข่อยบอก
งัวไทย แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกลูกผูนะครับเด้อ
หัวหน้าเจ๊
ลูกแรกเพิ่นบ่
มาขายหัวเจ้าจักบาทสามตัวนี่
ลูกแรกเพิ่นบ่นั่น ตัวผู้
ลูกสามตัวพ่อ
ฮะ อันนี้แม่ลูกบ่แม่นี่บ่
แม่ลูก
โอ้นี่ อันนี้เป็นลูกเพิ่น
ลูกใหญ่ลูกน้อย
ลูกใหญ่ลูกน้อยตัวผู้ทั้งหมด ตัวผู้อันนี้เป็นแม่เพิ่นได้ลูกสองตัวเด้อ สูงประมาณจัก130นี่แหละเนาะ แม่ลูกสองเอาแบบนี้แหละสามตัวนี่เท่าไหร่ล่ะบัดนี้
ห้อง22
อ๋อสามตัวนี่นะ สามตัว
มันน้ำ
แม่หนึ่งลูกสอง ลูกเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับเด้อเอาลูกตัวผู้22,000
22,000
ยังคุยกันได้อยู่บ่22,000ยังคุยได้เสย ยังคุยได้เสยเลยครับเด้อ เอา22,000คุยได้เสยนี่ แม่ลูกเอาสามตัวนี่22,000ยังคุยกันได้หมดแล้วบ่ครับแม่นบ่นี่
บ่เล่แม่น
บ่แม่นเนาะเอาหมดเท่านี้เนาะ เอาเบอร์โทรครับบ่นี่
065
065
112
112
6863
6863 สามตัว22,000ยังคุยกันได้ มาเลยเบอร์นี่แหละมาหาห้อยใดแล้วบ่ดิ
ห้อยเจ๊ห้อยเจ๊
ห้อยเก๋บ่
ครับ โทรศัพท์ผมห้างว่า
ห้อยเก๋จากโพนทองคือกัน
โพนทองหมดละ
โอ้โพนทอง
ใกล้ๆเนี่ยอย่าขาย
ห้อยเก๋
มายังมาเบิ่ง
อันนี้ทั้งไปทั้งห้องห้อยโบนี่
โอ้นี่ตัวเนี้ยมันสิได้กำไรน่ะ เจ้าเลี้ยงงัวไว้มันดี ใจน้ำเจ้าดิ
แม่ยายกุลไปไสนี่
ทางว่าหูผมเนี่ย
ใหญ่ๆนี่บ่ ใส่
นี่แหละนี่แหละ ผมไปหาปานมันเลยไป
ใส่ เอายายปานบ่ ใส่ยายปาน ยายปาน ยายปานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก้าอี้ตัวเดิม นี่บ่นี่บ่ โอ้แม่
20,000พ่อ
แม่สาวบ่แม่สาวแม่สาว
เ
แม่สาว 20,000
ครับเปิด
หางลากดินหางลากดิน แม่สาวแม่สาว2 ปี บ่2 ปีบ่
ปีละพ่อมีแก้วคู่นึงแล้ว
โอ้ได้แขวคู่หนึ่งสูงตัวไหนล่ะยายปาน
สูง130กว่า
130บวกเอาบือเรื่องก็ได้อยู่เด้อแข้งขาดีตามนี้บ่มี
ตัวล้างไห้ยัง
เป็นแม่สาวเด้อครับเด้อเอา นะครับเป็นแม่สาวอันแรกมีรายละเอียดอันแรกมีรายละเอียดให้สอบถามด้วยแม่สาวของพ่อใหญ่ปาน 20,000เปิดไว้ซื้อๆดอก20,000ยังคุยกันได้พ่อใหญ่ปาน
บ่ให้บ่ ได้ต่อได้
ยังคุยกันได้ยายปานนี่เอา
40 50 โลส่งเลยฟรีเลย
40-50 โล
ส่งฟรีเลย
ส่งฟรี20,000 บาทคุยกันได้อีก
ส่ง
นั่งคุยกันได้อีก แม่สาวแม่สาว เอาแข้งขาดีอุ้ยตรงนี้เด้อเอาหางลากดินบือลึงก็ได้ของยายปาน
ตายง่ายเด้
ตัวเดียวเดี๋ยวบ่ยายปาน ยายปานตัวเดียวนี่บ่
ครับพี่ตัวเดียว
ประมาณ
เบอร์โทรครับ
061
061
197
197
6266
6266
ปานครับมานี่ครับ
พ่อปานจากอำเภอโพนทอง มาหาพ่อใหญ่ปานบ่ครับเอาจักก่อนนี่เป็นไง <laughs> หมอล่ำม่วนๆเด้อนี่ เอา20,000เด้อของพ่อใหญ่ปานนี่เด้อเอา2 ปีก็กลัวนี่แหละครับเอา คุยกันได้คุยกันได้ พ่อใหญ่จอย แต่ใหญ่ปื้อใส่
นี่มา หัวหูผู้เชื่อว่า
โอ้มี เขายังมากแล้ว แม่ลูกป่ะครับบ่
แม่ลูกครับ
โอ้หูยาวเลย โอ้หัวหูเอาฮินดูฮินดู เอาแม่ลูกลูกตัวเมียอย่างดีเลยลูกแรกลูกสองยายปื้อ ลูกสองหรือลูกแรกเพิ่น
ออกรายการก่อน
แม่คุณบ่
นี่ล่ะ
เออเอาลูก
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกที่สองบ่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะหายากนะครับเรื่องงัวหูยาวนี่ นะครับหูยาวนี่แม่หูยาวเลย
300,000แล้วบ่ขาย
บ่ขายบ่ครับ
มันออกลูกแฝด
แม่เพิ่นสูงได้เนาะ สายหูที่สูงได้ร้อย โอ้ย ที่ถ่วมหัวผม160ได้อยู่ดอก160ได้ผมสูง170เพราะว่าเพียงตาผมพี่ เอา160ขึ้นได้ครับยาวหู สายหูนี่สีสูงครับสีสูงแล้วสียาวสีใหญ่เด้อ เอาเป็นลูกตัวเมีย ได้ลูกตัวที่สองลูกตัวเมียนะครับบ่ต้องห่วงครับสายหูหายากในตลาดนะครับเด้อแม่ลูกลูกตัวเมียนี่ครับเอาเบิ่งใส่แสงแดดคักๆใส่แสงแดดคักๆหูยาวๆนะครับราคาเท่าไหร่ล่ะยายปื้อ
47,000ครับ
โอ้47,000แต่เก่านี่600,000
โอ้ยเขาให้เรา300,000
โอ้300,000บ่ขาย
47,000
เหลือ47,000ครับแม่ลูกลูกตัวเมียลูกตัวที่สอง สายหูยาวๆด้วยครับ47,000บักใหญ่เลยถ้าเนี่ยปือกันหน้างัวสายหูนี่ได้อครับลูกเพิ่นเด้อนี่เด้อ พี่ ลูกเพิ่นลูกตัวเมียนี่ครับลูกตัวเมีย
50 โลส่งฟรี
50 โลส่งฟรี
ครับ
47,000ตัวไหนอีกเนี่ยปื้อ สองโคม อันหูยาวๆนี่ครับกับลูกนี่เด้อ นี่กับลูกนี่47,000ครับ47,000เอา โอ้31เนาะนี่เนาะ
แกนลูกมัน
31นะครับเนี่ยเด้อ ลูกเพิ่น31ชึบเอาหายากเอานี่47,000ของยายปื้อเอาโทรมาหายายปื้อเด้อ เอานี่47,000ครับ47,000พูดอ่ะ บักใหญ่บักยาวเลย ราคา300,000เหลือ47,000 จักเหลือจักเปอร์เซ็นต์พอ20%อยู่บ่
47,000
<laughs> ใส่ตัวใดโคมใด
โคมหนึ่ง
โอ้นี่โคมนี่เนาะ
โคมนี่26,000
เอา26,000ลูกตัวฟูบ่
ลูกตัวผู้ลูกแรกเลยดิ
ลูกแรกลูกตัวฟู
ครับ
26,000แม่ก็สิ150แล้วเนาะ
แมนสีแดงจึ้งครึ่ง
สูงสูงเด้สีแดงจึงๆทั้งแม่ทั้งลูกแข้
26,000
งขาดีบ่มีตำนี้
บ่มีตำหนิเลยง่วงผมฮะ
บือลึกก็ได้ หางเง่า
ครับ
เลื่อยเข่าพ่วงหางสวยเอาให้ลูกดีนี่นอนแล้วสีแดงๆนี่เด้อ
ครับ
เอา26,000
ครับ อันนี้28,000นี่
อันนี้26,000ก็ซื้อแม่ลูก
แมน26,000นี่ซื้อนี่
26,000
ครับ
อันบักหูยาวน่ะ 47,000บัดนี้โคมนี่เป็นลูก
ครับ อันนี้28,000
ภูคือกัน
นั่นตัวมันก่อยไทยนั่นเลย
ครับ
นั่น
ลูกภูวะนี่ปื้นนี่
ลูกกู
โอ้ลูกภูกันเด้อ ลูกภู
28,000นี่
ลูกแรกลูกแรกลูกสองเพิ่นเนี่ย
ลูกสองตัวนี้ลูกสองอันนั้นลูกแรกแมนแมนแมนคอกเดียวกัน
โอ้ตัวนี้ลูกสองเนาะ คอกเดียวกันเนี่ยเอานี่
ลูกตัวแดงไงเด้อ
ลูกตัวแดงไง
ครับ
ตัวนี้ลูกตัวพุ่นตัวแดงไงตัวแดงไงนี่คือลูกตัวนี้ 28,000 แม่เพิ่นก็ได้ร้อยเพิ่นได้เบิ่งกันนั่นนี่
แมนครับแมน ครับ 28,000 106
160ท่วมหัวผมอีก
ครับ
โอ้ใหญ่สูงนะครับเนี่ยเอาแม่ลูกเด้อ เป็นลูกแรกเนาะ
ลูกนี้ลูกสอง
โอ้ลูกสองตัวนั้นลูกแรก
ตัวนั้นลูกแรก
อันนี้ลูกสอง
ครับ
บือลึงก็ได้แข้งขาใหญ่ยาวดีหางลากดิน
กันตำนี้เลย
ประกันตรงนี้ให้ใหญ่ปื้อนี่ลูกเพิ่นแดงๆ
50โลของจี
50 โลส่งฟรี
ครับ
28,000
26,000
นี่ไหม
นั่นละอันนี้28,000นั่น26,000
นี่อันนี้28,000นี่
ครับ
อันย่างอยู่นี่
อันลูกไง
กับลูก อันโคมนั่น 26,000โคมใหญ่ๆน่ะ 47,000หมดแล้วบัดนี้
ครับ ครับ หมดแล้ว
เอาเบอร์โทรใหญ่ปื้อบัดนี้
087
เดี๋ยวผมมาเยื่องใส่แม่ยาวๆนี่ก่อน เอาเบอร์โทรใหญ่ปื้อ
087
087
222
222
2725
2725
ครับ
เอาโทรมาเลยหาพ่อใหญ่ปื้อเด้ออยากได้
บ้านกุศา
โคมไปเรื่อยนี่พ่อใหญ่ปื้อ
ครับครับครับ
บ้านกุศะอำเภอโพนทอง101เอาขอบคุณหลายๆครับ
15,700ตัวเดียว
ใส่ก็ห้องใหญ่จอย
ให้จักบาทวะ
นี่ดำ
โอ้
ดำเมื่อสาว
งัวสาวบ่
เมื่อสาวงัวงาม
โอ้งัวสาวงัวงาม งัวสาวงัวงาม จักปีแล้วใหญ่จอย
เมื่อได้แขวคู่
โอ้แขวคู่แรกนะครับเอาแม่สาวอันแรกมีรายละเอียดให้สอบถาม สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
140นี่
140
ท่านสิบ่ถึงเนาะ
135บวกจะ
เออเอา
เอาว่าต่ำไว้เด้อ
เออตามไป
เพื่อความสบายใจของผู้ซื้อนะครับมือลึงก็ได้ อันนี้มันสีดำหรือม่วงบักตาลนี่
นุ่มหมึกตาลครับเป็นแดงแดงหลายก็ดำ
โอ้ม่วงบักตาล แดงหลายก็ดำออกม่วงบักตาลเลยนะเนาะ เอาแก้วคู่นะครับเด้อ ชุบนี่ครับเอา เป็นอันแรกมีรายละเอียดนะครับให้สอบถามราคาเพื่อนเลยครับบ่เนี่ย
ราคา22,000
22,000
คุยกันได้
ใหญ่ๆนี่นะ
ต่อรองกันได้
22,000ยังคุยกันได้ต่อรองกันได้อีกเนาะ บ่มีตำหนิเลย
บ่ครับ
มีตำหนิเอามาคืนพ่อใหญ่จอยเด้อ
ในเดือนกว่า
ใส่ตัวไหนอีกวะนี่
นี่ตัวเดียวนี่ครับ
โอ้มีตัวเดียวนะครับเบอร์โทรครับ
089
089
053
053
8540
8540
ครับติดต่อมาเลยครับเบอร์
เอา 22,000 ยังคุยกันได้เด้อครับเด้อเอา
ต่อรอง
ต่อรองกันได้มาหาพ่อใหญ่จ้อย
ครับผม
จากอำเภอโพนทอง
ครับผม
เอาร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
อันของคุณอันของพ่อใหญ่จ้อยแม่เศร้าเหล่ไงแม่กุล
ว่าก็ของแต่นั่นเลย
เราออกกล้องอยู่
จังว่าผมกับว่า
แม่
จักกับของเพิ่นหยังแต่ว่าอยู่ส่ง
เอาลองถามกันนะ แม่กุลได้บ่
โอ้ยได้งวดน้อยตัวเดียวนี่พ่อ
เท่าไหร่แล้วครับนี่
ไปใส่แล้วเขาแค้นเนี่ยแล้ว
ว่าสิไปลงหรือพ่อสิไปลงเถียงเขาแม่
โอ้บ่ อันแถวเล่ใหญ่เลยครับ
มันอะไรไงไปแม่พ่อเหี่ยวไปนั่งแม่ให้มันได้เร็วไป
ฮะ ได้ลูกจักตัวดิ โอ้ได้ลูกมา3ตัว 27,500 ได้ลูกมา3ตัวใหญ่เลยครับชาโลลี่บักใหญ่เลยเนี่ยเอา ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ได้ลูกมา3ตัวครับเอา แข้งขาตำนี้บ่มีเด้อทกถอนบ่ได้ นะครับอ่างท้องลึกใหญ่ๆ เอาสูงประมาณจัก140นะครับ140นะครับหางยาว หางยาวหางยาว ชึบเนี่ยเอาบ่มีตำนี้ชาโรเร่ครับได้ลูกมาแล้ว3ตัว ลูกมาแล้ว3ตัว บ่แม่นเพิ่งแยกลูกคนไปบ่นี่ 27,500บ่ครับบ่ เอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับ 080 754 8426 27,500นะครับแม่ได้ลูกมา3ตัวเอาใหญ่ๆนี่ละเด้อ ห้อยหยังเนาะครับนั่งอยู่บนรถนี่ แม่กุนบ่
หาเขาโทรมา
<laughs> เอา เราผู้ออกกล้อง เอาเบอร์นี่ถืออยู่เนาะเอาโทรมาเบอร์นี่เด้อ ตามเบอร์เลย เจ้าของสงวนสิทธิ์บ่ออกกล้อง <laughs> เอา ขอบคุณหลายๆนะครับ
แบบว่าใจอีกรำคาญ ว่าทีนี้ว่า
ของมีอ้วนบ่แถวนี่
เดี๋ยวบาดพ่อมันดึงเนี่ยดึงซาเดี๋ยว
โอ้แดงสวยๆเนี่ย ป้าที่โทษบ้านนี่ โอ้มาถึงสีสวยเนี่ย แต่แม่สาวแม่สาวสวยเลยแม่นี่ แม่นี้สีแดงสวยเลยครับ สีแดงสวย ชึบเอา ปอกข้อสวยๆเอานี่ครับทายไปก่อนเดี๋ยวเจ้าของผูกงัวอยู่ นี่แม่สาวด้วยหูสั่นๆหูจิ้นๆนี่แหละ หูจิ้นๆหูจิ้นๆเอาสวยๆสวยๆแม่สาว สูงประมาณจัก130นี่แหละเนาะ130ขึ้นนิ่งดีเถอะเนาะ นิ่งดีได้เบิ้งชายไกลๆเพิ่นกันนะ <laughs> ขึ้นนิ่งดีเถอะเดี๋ยวนี้แม่ โอ้โห โอ้โหเลยเอาหูสั่นๆบามันแดงนะครับเด้อหัวโร่นหัวโร่น บ่มีตำหนิสีเพิ่นดีขนาดครับเอาสูง130ลำตัวดีเหลื่อมยุบๆนะครับหางยาวพ่วงหางสวยๆท้ายดีครับเอาเล็บก็ดีท้ายดีหมด ราคาเท่าไหร่ล่ะครับบัดนี้ 26,000บ่แพงนะครับ26,000เด้อแม่นี่เด้อ26,000นะครับเด้อสวยๆนี่ล่ะ เชื่อสวยเชื่องเชื่อง26,000 26,000เดี๋ยวทายให้เบิ่ง
ถ้าเมากับ1,500แล้วล่ะ
แต่เมากับ1,500แล้ว เอาทายได้หลายมุมให้เบิ่งนะครับนี่เอา26,000 26,000เมาก็ของแท้เลยเมานี่ งัวของแท้เมาก็ของแท้ โอ้ยมักแต่เพิ่นเชื่องเด้อเดี๋ยวนี้ เชื่องเอากล้องจูตาก็บ่เป็นหยังบ่ปากบ่ติง เป็นตาพี่เลี้ยงเป็นตาพี่เลี้ยง
เพิ่นนะผมเป็นไรลูก
26,000 26,000เอาทายเบิ่งอีกก็ได้ ง่วงงามๆทายโดดๆหน่อยๆครับ26,000นะครับนี่เด้อ เอาทายมุมต่ำครับ26,000เอาทายมุมเสมอทายมุมสูง มุมสูง มุมสูง26,000 26,000 26,000นะครับเอาตัวใดครับบัดนี้ คุณบ่ เอาแม่ลูกแม่ลูก แม่ลูกแม่ลูกโอ้เบือเรื่องก็สวยแต่แม่เพิ่นนี่แม่ เอาแม่นี่แม่ลูกเนาะลูกตัวผู้เนาะ ลูกแรกลูกสองแล้วครับนั่น เอาเป็นลูกแรกลูกตัวผู้ เมาสวยกัน ทั้งแม่ทั้งลูก ของห้อยนี่ลั่นนี่ของแท้เลยเมา อันนี้ก็สิสูงร้อยเท่าใดนี่
135
135เนาะแม่นี่เนาะ เอา135 <laughs> เพิ่นเป็นงัวเอฟบ่เฮ็ดหยังนี่
แม่ครับ F2 ครับ
โอ้ F2 เนาะเป็นงัว F ด้วยครับงัว F2 F2 นี่ครับผมเบิ่งเห็นอยู่นี่นะครับเป็นงัว F2 นะครับเด้อ F2 แม่เพิ่น เป็นลูกแรกเนาะ บือเรื่องได้ตำหนิบ่มีเด้อครับนี่เด้อ ไม่มีตำหนินิ่งดีเชื่องดีครับแม่เป็นตะเลี่ยงอันนี้ลูกเพิ่น <laughs> รับตาปิบๆอยู่ตัวผู้ด้วยครับเด้อ ตัวผู้นะครับสูงประมาณจัก120นี่แหละเนาะ ตัวผู้นะครับเป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อครับนี่เด้อ เป็นลูกแรกนี่แม่เพิ่นครับเท่าไหร่ก็35เนาะแม่ลูกนี่เนาะ แม่ลูก35ได้ครับแม่ F2 เนาะ35ได้แม่เป็นงัว F2 นะครับ35,000ยังคุยกันได้เด้อครับหอยนิลั่นเด้อ นี่เอาโทรมา35,000ครับ35,000เนาะ
50 โลฟรีเหมือนเดิม
50โลฟรีเหมือนเดิม ฮะ
อันนี้ขายแล้ว
โอ้ขายแล้ว
ครับขายยกแพ็คแม่นครับ
ทั้งสองบ่ ขายไปเท่าไหร่ครับยกแพ็คนี่
ยกแพ็คไป25,500ครับ
โอ้สร้างหา102ตัวนี่นะ
สองตัว
อ๋อตัวละหมื่นหน่อยๆ อ๋อ2 5 2ตัวเนาะขายไปแล้วเนาะเอาวันนี้ที่เหลือสองโคมโอ้แม่สาวก็โคมนั่น
ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
083ครับ
083
947
947
0615ครับ
0615เนาะหอยนิลันอำเภอนามนกาฬสินธุ์เด้อ เอาโทรมาครับโทรมา โอ้ยมาจุ่มอยู่รถไอติมเนาะ นายห้อยมาจุ่มรถไอติมผมจะพ่อหาบ่เห็นอยู่งัว มาเฝ้ารถไอติมพี่บ้านี่ แม่ลูกของผู้ใดครับแม่ลูกเนี่ย ไปใส่หรอ ฮะ ห้อยนัดบ่ ห้อยนัดอยู่ใส่ห้อยนัด ห้อยนัดแม่ลูกบ่รู้ได้แม่ลูกห้อยนัดบ่ อ้าวนะห้อยเป็นไทยกลางบ่นัดบ่
ไทยกลางครับ
ไทยกลางเป็นลูกตัวผู้เด้อ
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกเพิ่นที่แดงๆนี่บ่ตัวผู้เด้อเอางัวไทยกลางนี่ครับเอาไปเลี้ยง ลูกแรกเพิ่นเด้อแม่นี่สูงเท่าไหร่นัด
สูง125บวก
125บวกอุ้ยจะนี้ยังเนาะ ประกันทุกอย่างเลยเด้อเอาแม่ลูกลูกแรกนะครับงัวไทยกลางเฮาเนี่ยเอาไปเลี้ยง ราคาเนี่ยครับบัดนี้
21,500
21,500แม่ลูกเด้อนี่ลูก ได้สองตัว 21,500ได้สองตัว21,500ได้สองตัวเบิ่งมุมสูงจังหน่อยเอา 21,500ได้สองตัวลูกสูงเอาเบอร์โทรครับ
เหลือคมครับ
โอ้ยยังมีอยู่เอา โคมนี่บ่ โคมนี่เอาตื่น ตัวผู้กันบ่ลูกเพิ่น เป็นข้อเลยบ่นัดบ่
เป็นชาโรเล่ครับ
ซาโรเล่เนาะเป็นซาโรเล่เด้อซาโรเล่ เป็นลูกแรกที่กันบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกตัวผู้เนาะแม่สูงเท่าไหร่ครับ
140
140เนาะเป็นลูกแรก140ตำนี้บ่มี
นี่แม่มันนุ่ม ปิ้งครับ
โอ้บ่เป็นหยังครับเอาแข้งขาดีเนาะ
ประกันทุกอย่างครับ
ทกขอนบ่ได้ เอาเป็นข้อเลยนะครับเป็นชาโรเล่ชาโรเล่ลูกกับชาโรเล่เด้อ ลูกนี่โอ้บักใหญ่ๆนั่นนะจันลูกกับชาโรเล่เด้อครับเด้อ ราคาเท่าไหร่นะครับนี่ ฮะ โอ้ 26,000ได้แม่ลูกได้สองตัว 26,000ต่อรองได้อีกเนาะ ต่อรองได้อีกเอาได้สองโคมเท่านี้บ่ สองโคมเท่านี้เอาเบอร์โทรครับ 064 875 3124เอาโทรมาเบอร์นี้เด้อสองโคมมานี่ห้อยนัดนะครับห้อยนุ่มจากอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับพี่ ลูกแม่เพิ่นเนี่ย มากับลูกไส้นะครับมากับลูกไส้ เอาขอบคุณหลายๆเด้อบัดนี้ครับขอบคุณหลาย ใส่ของใส่เฮาบ่ครับมื้อนี้ บ่แม่น จับอยู่นี่เอาของพ่อใหญ่ดมบ่นี่
ของคุณยี่ดม
ของพ่อใหญ่ดมกำลังกินไอติมแซ่บๆอยู่บ่นี่แม่ลูก
15,500
15,500ลูกตัวผู้ ลูกตัวที่สองบ่ ตัวที่สอง15,500นี่ลูกเพิ่นได้นี่ครับนี่แม่ลูกลูกตัวที่สอง เอา15,500เอาไปเลี้ยงครับงวดนี้ให้ลูกดีเลย ให้ลูกดีตลอดตัวนี้เนาะ เอาประมาณจัก130เนาะ หางเลยเขาอยู่ครับเอาบ่มีตำหนิหยังเนาะ15,500แม่ลูกลูกตัวที่สอง เอาเบอร์โทรครับ
092
092
823
823 3084เอาโทรมาเบอร์นี้เอาไปเลี้ยงแม่ลูก ห้วยดมอำเภอสมเด็จ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ ว่าแล้วก็วนมาโลดไอติมคือเก่า
ไอติมนะครับไอติมไอติมไอติมฟรีไอติมฟรี
อันนี้ผู้มาซื้อบ่นี่ โอ้ได้ยังละไป มากับแม่บ้านบ่ เอาแม่บ้านคือสวยแต่ <laughs> สวยอยู่บ่
เห็นว่า
สวยอยู่แม่นบ่
แต่ว่าง่วงเนี่ยสวยกว่าแม่บ้าน
เอาไปว่าจะพาจังซั่น
ปลาอยู่มันแรงเบิดอยู่บ้าน
โอ้ย คนนี่มาซุ่มอยู่เลยไอติมไปแล้วนี่ขายดีที่เก่าห้อยคม
ครับครับ
ห้อยคมก็กินไอติมเป็นนี่บ่ได้นี่
ครับผมมักเลี้ยนะผมมักดูด
มักเรียกมักดูดไอติมนี่
แม่ครับผมมัก
โอ้คือสมัยแต่เด็กหน่อยเนาะ
แม่ ครับ
ไป ดูดไปเรียก
อันตะกี้มันไม่ได้ตีมันไอติมหลอดดิ
ไอติมแท่งกันแล้ว
ใส่ หลอดออกใส่ แต่ว่ากัน อันคนคอยดูตัวแล้วมันโหลดปุ๊บมาเด้อเสียใจเขาเลย
กินน้ำกันนี่เนาะหน่อยๆเนาะ
แม่เขามือดำๆแบบนี้
มึงเรียกกูเรียกมึงอมกูดูด
ใส่แก้วไปพูดแต่ว่าจะกรอบก็เจ้าเอาหนำนั่นก็
กันมึงกัดติดประกอบกูดิ
เยอะไปเยอะมาแบบมันโหดไหลก็ไม่ได้โดดดิบบัน
โอ้ยขายดีไม่ได้เตรียมได้บ่นี่ขายดีก็งัวบ่นี่
นั่น ปล่อยผมมาเป็นแต่ปีเตอร์ให้ได้ดิเหรอ
ย่ำโอ้ย ห้อยข้อเป็นพรีเซนเตอร์ให้
แม่นั่นเลยขายส่วน
ไอติมนี้มีชื่อว่านาลายไอติมนะครับ
โอเคครับ
นาลายไอติมบ่แม่นนาลายไอติมเด้อ นาลายนาลาย
ซื้อ
มอเตอร์ไซค์พาล้มเลยหน้าลาย
หลายกัน ฟันด้วยกันนะกับรถแห่งกันละ
ถามเลยเส้นได้บ่
ได้ครับ
ได้คือกันโอ้ยพ่อค้ามันใจดีเลยเนาะ
คนนี้ได้
โอ้ย
เอาประกันก็ได้ประกันก็ได้ประกัน
ประกัน
คือหวยนี่แหละประกันกัน
ทกถอนบ่มี
ครับ
ไอติม
ห่อนหานใหญ่เขาเส้น
เอาบ่
กินแล้วบ่เย็นนี่บ่เอาเงินจักบาท
สมัยไปขายหานใหญ่
ขันกินแล้วบ่เย็นเอามาคืน
ครับ
รับประกันให้น้อยไอติมเนาะ
ครับรับประกันครับ
ทกถอนบ่ได้ เอาไอติมประกันนะครับบ่มีถกถอนไม่ได้รับประกัน
ขนมปังก้อนเท่าไหร่
10 ปี
ก้อนเท่าไหร่ครับ
มันติดตกในลูกเจ้าจะ
10 เช้าครับ
มาวางมาพี่
วันนี้ปีที่เตะคือห้อยคม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ หน้าลายไอติม มอเตอร์ไซค์พาลมเลยหน้าลาย เอา เป็นอย่างทางผีมาหอมแต่ ไม่ไปขึ้นรถเลยว่าที่ไทยให้อยู่ เอาขายแล้ว ขายไปจักบาทแล้ว โอ้ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับสวัสดีครับ